สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับ Minecraft นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft ครับ นะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาเพื่อนนะ เพื่อนยังอยู่ไหมเนี่ย พูดหน่อยครับคุณเจ คุณเจครับ
ลุงตกปลาอยู่ครับไม่ว่างครับ
ครับ
ไหนไหมปลาลุงปลาลุงอยู่เลย
ครับ นะนี่ครับ เดี๋ยวดู skin เพื่อนผมก่อน นี่ครับ เห็นเปล่า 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 เดี๋ยวผมจะตกคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวชุดออกให้ดูครับได้เห็นร่างกายที่แท้จริงครับ
ครับ นี่ครับ <laughs> นี่ฮะ
เย่ได้มา เอาปลาหาย
<laughs> คุณได้ปลาด้วยเหรอ บ่อน้ำเล็กขนาดนี้
ผมเลยต้องใส่ชุดครับนะ เดี๋ยวคนคนตกใจครับ
ครับ เฮ้ย
อย่างนั้นไม่ติดนะไม่ติด ต้อง
ครับ
เชี่ยวชาญนะต้องทำอย่างนี้ครับ
ครับ
เบ็ดเป็นไรครับเนี่ย
แป๊บนึงครับ
โอ้บังครับ
ผมขออยู่ข้างในหน่อยครับ
ไม่ติดอีก เฮ้ยอย่าตามดิ โอ้ลุงปลาไม่ติดเลย
เอ้า เขาเหมือนได้ยินเสียงเลยนะครับ ดูข้างหลังดีครับ
เฮ้ย
<laughs> ปล่อยมันครับ ปล่อยมัน ปล่อยมันครับ ปล่อยมัน มันโง่ครับ มันโง่
เฮ้ยนั่นไงเอ้าอย่างนั้นตกไม่ได้ครับอย่างนั้นตกไม่ได้
เฮ้ย
เอาติดอีกเอาไม่ติดแล้วไม่ติด
ขนาดผมติดแล้วด้วยเนี่ยตะกี้เนี่ย
ตกได้ตกได้ไม่ติด อย่าลงไปดิปลามันตกใจ เอ้ยโอ้โหไม่ทัน แหมปลาตัวนี้เหรอฮะ ปลาตัวนี้เหรอหืม
เอ้ยอย่า ทำไมเบ็ดลอยครับ
แหม ไม่รู้ครับ เอ้า อืม
เอ้าจะตกผมทำไมเนี่ย ผมกำลังจะไปน้ำว่ายน้ำเล่นดู
เอ้า ไปแม่น้ำก็ได้
บบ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 บ
แม่น้ำได้
บบ
เอ้ยโดนปลาหลอก มาไหม
อะไรครับ ผมว่ายน้ำอยู่ เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวพาไปดูอะไรอย่างหนึ่งครับเออลืมไปเลย เดี๋ยวพาไปดูอะไรอย่างหนึ่งตามมา
แป๊บนึงครับ ผมรู้แล้วนะว่าคุณจะทำอะไร
มา
แป๊บนึงครับแป๊บนึงเอ้า จะไปทำไม มีใครเล่นฟ้าผ่าครับ
ข้างบนดีครับข้างบน
ครับฝนตกครับ
เสียงไฟก็ดีนะครับ
ครับ อันนึงเดี๋ยวผมไปด้วย
โอ้มาทำงานดีกว่า
อันนึงครับแหลกครับแหลกแป๊บนึงครับขอดูแป๊บนึงครับขอดูวิดีโอแป๊บนึงครับวันนี้แหลก ทำไมครับ ผมกลับแล้วนะครับผมกลับไปที่บ้านแล้วครับไม่ไหวแล้ว
ไม่แหลกเลยอ่ะทำไมไม่แหลก
ผมแหลกมาก ผมตกปลาแล้วล่ะ
ตอนนี้พ่อผมมาแล้วอยู่ข้างนอก
ครับ ถ้าพ่อคุณเข้ามาข้างในบอกด้วย
แต่ยังเข้าหนึ่ง พอพี่พี่ใครเป็นเป็นอุปกรณ์ทำนาไม่มี ต้องคราฟเองเหรอเนี่ยโอ้โหไม่มี ดูเงินก่อน อุ้ยเงินผมมีเยอะมากครับ
เท่าไหร่ครับ
มีเจ็ดร้อย มีเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ก็ ตังก็ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน ร้อยล้านพันล้าน
เดี๋ยวผมขอปิดเสียงก่อนนะ
พี่รู้ว่าเป็นพันล้านอ่ะพี่รู้อ่ะเป็นพันล้าน ตังแบบมีพันล้านอ่ะหัวเปล่า มีห้าพันล้านอ่ะ
ครับ
ไม่เชื่อคุณก็มาดิมาที่เนี่ย
ผมปิดเสียงไว้แล้ว
อืมไม่ไม่เชื่อผมก็มาดิ ตอนนี้ผมกระตุกอยู่นะฮะ
ตอนนี้ที่บ้านเรามีแต่ดงซอมบี้ครับเป็น ทั้งหมดเลยอะ
ฝน
ครบแล้วครบชุดแล้ว
ฝน ฝนฝนตกปะ
ซอมบี้ skele creeper Enderman แมงมุม เฮ้ยใครมาทำ เอ้ย Enderman แป๊บนึงครับเรากำลังดูมวยกันก่อนครับ คุณซอมบี้ไปเกี่ยวอะไรด้วยครับ
ไม่รู้ครับไม่เกี่ยว
อืม โอ้ยตอนนี้ผมตายอ่ะ คุณเจครับ
ไม่บล็อกอะไรเลย
นะก็ตอนนี้เราก็ถ่ายอยู่นะผมลืมเลยเฮ้ยต้นไม้โตแล้ว เยฟเค
เฮ้ยรอก่อนดิ เฮ้ยขอตัดมั้ง
ได้มันฝรั่งด้วย เย่ ไม่หิวแล้ว
บอสมี มีไม้เยอะป่ะ
ไม่เยอะครับ ไม้หมดเลยด้วยซ้ำ
ต้องต้องการไม้มากครับผมอะตอนเนี้ย
ครับ
ผมจะเอาไม้มาทำนา ได้ป่ะ Enderman ด้วยเหรอครับแถวแถวบ้านเรามี Enderman ด้วย
ครับ มันขโมยบล็อกเราไปครับ
โอ้ต้นไม้ อืม วาร์ปหนีครับไม่เกี่ยวไม่อยากเกี่ยวข้องครับ
ยังไม่ตัดนะ ยังไม่ตัด
เอาตัดเลย เดี๋ยวปลูกใหม่
ผมมีทำให้ปลูกเร็วครับ ผมมีทำให้โตเร็ว เฮ้ย ผมขอมั่ง
เดี๋ยวผมพาไปปลูกต้นไม้เอาปะ
แป๊บนึงครับ
พามันทุบใบไม้อยู่ทุบใบไม้อะทุบใบไม้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะได้ต้นเล็กมา
ครับ
แล้วเอามาให้ผมนะ
ผมด้วย เพราะอุ้ย เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูอะไรนะครับ เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวดูนะ นี่ครับ โตเร็วไหมครับ
เออครับ
ฝีมือผมเองนะเนี่ย ผมขอเอา คุณโดไปหมดเลยอะ
ขอต้นเล็กก่อนแป๊บนึงมีต้นเล็กป่ะ อ่าเจอแล้วเอาไปปลูกก่อนนะเดี๋ยวมา
คุณเจครับ
แล้วขอ
คุณเจครับ
ขอ ครับ
นี่ครับ เอามาปลูกนี้ครับ
แป๊บนึง เอาไปปลูกในนาผม
นี่ เอามาปลูกนี้ครับเร็วครับ ตรงนี้คุณมีกี่ต้นนะ
เดี๋ยวผมเอาไปปลูกในนา นาผมอะทำไปแล้ว เดี๋ยวมาฮะแป๊บนึงไปปลูก
ครับ
ปลูกต้นไม้ก่อน ปลูกต้นไม้ในนาผม เฮ้ย เฮ้ยพิกซอมบี้มาไงอ่ะ
ไหนครับ
พิกซอมบี้เนี่ยกลับมาเร็ว
ผมยังไม่เห็นเลย พี่ซอมบี้ไหน
โอ้จอร์จพิกซอมบี้แกตายปะอ่าได้ได้สิบบาท
อยู่ไหนอะ
สิบบาทสี่เอสตังค์ ตายแล้ว
เนี่ยไหนครับนาคุณ
แกผมฆ่าหมดแล้ว
ไหนครับนาคุณ
เนี่ยทำนาอยู่เนี่ย เฮ้ยทำไมทำไม่ได้ มันน่าปลูกได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ครับ ไปปลูกที่บ้านเราดีกว่า
มีดินเหรอ
มีครับ
มีดินกับน้ำอ่ะบอกได้แค่นี้
เราไม่ต้องการน้ำครับ คุณเจครับ คุณก็เอาต้นไม้มาปลูกตรงนี้ครับ
คุณคุณบอสมาช่วยผมก่อนดีไหม
ต้นไม้มันปลูกอย่างนั้นไม่ได้ครับ ขอดูต้นไม้หน่อยครับว่ามันเป็นยังไง
แต่ครับมันจะตกมาจากใบไม้อ่ะเดี๋ยวมันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ปลูกอย่างนั้นไม่ได้ครับ มันต้องปลูกโดยตรงครับ เอามาครับ
นั่นไงนั่นไงได้ยังยัง
อ๋อ อย่างนี้เหรอครับ เราต้องปลูกโดยตรงครับ
นี่ไง
ต้นไม้นี้ผมขอนะ
คุณบอสครับตามผมมา
แป๊บนึงครับ
มีรั้วป่ะครับครับรั้วเลย
ตอนนี้ผมกำลังถ่ายอยู่ด้วย นะ ไม่อาจก็อาจจะเป็นเด็กหน่อยนะครับ เพราะเราเพิ่งอายุเก้าขวบกันเองเนาะ นะครับคุณเจ แป๊บนึงนะครับ ก็คลิปใกล้จะจบแล้วล่ะครับ นี่ครับ
แล้วก็ปลูกฝั่ง
ปลูกได้เลยเหรอ
ปลูกห่างหนึ่งปลูกห่างหนึ่งบล็อกอ่ะ ไม่ปุ๋ยมันเหรอครับเนี่ย
ไม่โตครับ
ผมมีครับ มีอีกครับ คุณโตขึ้น
มันไม่โตครับ
หมดแล้ว สงสัยน้ำไม่พออ่ะ
แป๊บนึงครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพังหมด
เอาแปลงเดียวพอครับ
ถามกันอย่างนี้แล้วกัน
อืม
วางบล็อกพื้นให้หน่อย
ผมขอกินหมากฝรั่งก่อนครับ ผมไปแล้วล่ะ ไปสร้างบ้านต่อ ไม้ผมมีเยอะแล้ว คุณมาช่วยกันสร้างบ้านหน่อยครับ
ปลูกต้นไม้รักโลกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะบอสมันแปลกๆว่ะ
แปลกยังไงครับ
อันนี้ครับข้างนี้ฝนตกส่วนข้างทะเลทรายดูดีครับแตกต่างยังไงครับ
ยังไงครับ งง
นู่นครับไปไปที่ไปที่ตรงนู้นดิฝนตกทะเลทรายตกเปล่าดูดีโอ้แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
เราจะทำสี่ชั้นนะครับ เอ้ย เราจะทำเป็นสองชั้นนะครับ
ครับ ต้นไม้ปลูกแป๊บนึง ช่วยกันปลูกต้นไม้ครับทุกคนรักโลก
ครับ ห้ามปลูกใกล้กันครับ
เนี่ยปลูกไกลพอเนี่ย
แต่นี่ผมต้องใกล้กันครับ เพราะว่ามันจะโตแบบ เยะเอ้ย เย็ดแค่อ้าวไม่ดี เอ้ยลืมเลยครับ เรามี อะไรไม่แล้วไม่ใช่หรอครับ
ได้แอปเปิลมาครับเก็บก่อน
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะคราฟอะไรให้ดูครับ
คุณบอส
นี่
ครับอะไร ครับอะไร
คราฟไปแล้วเย้
ครับอะไรดู อืม
อันหนึ่งครับ โฟก
คุณบอส คุณบอสคุณบอสสมัครให้โค้กหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเขาสมัครให้เปล่า
เออนั่นแหละรอมานานแล้ว รอมานานแล้วฮะแบบเนี้ยคำเนี้ย
เพราะอยากให้อยากให้เองมาเล่นตั้งนานแล้วเนี่ย สมัครให้เปล่า
โค้กสมัครได้ไหมอ่ะ
โอเคก็เข้าแล้ว
เออได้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 เอามี skin หรือไม่มี
ของเรามี
เองจะเอามีหรือไม่มี
เนี่ยยังไม่ได้สมัครเลยตัวเราช้าไม่รู้จะอยู่ทันได้ไง
หลุดผมหลุดอ่ะคุณบอสผมหลุดแป๊บนึง
เซิร์ฟปิดครับ
อ้าวปิดตอนเนี่ยเหรอ
โอ้เซิร์ฟปิดแล้ว
โอ้โหกำลังมันๆเลย
ผมจำชื่อผมได้แล้ว
ไปเซิร์ฟ ทำไมเซิร์ฟ เอ็ม พี จี ปิดเหรอ
เราต้องเปลี่ยนไป หนึ่งจุดห้าจุดสอง ครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะ
กินข้าว
แป๊บนึงครับ
เดี๋ยวไปเลยนะพี่บอมกิน
ครับ เปลี่ยนไป หนึ่งจุดห้าจุดสอง
เดี๋ยวคุณฟุกก็มาเล่นได้แล้วเชื่อดิ
ครับ คุณฟุ๊กครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมาเล่น หนึ่งจุดห้าจุดสอง ลองก่อน
อีกแล้ว
คุณบอสครับจบคลิปเลยครับจบคลิปเลย
ครับ ขอจบคลิปแค่นี้ครับ